เอา Nu då?
7-Eleven.
Yeah. Går det i Bangkok?
Ja.
Ja, går det bra i Bangkok? Kolla det varmt. Vad ska vi nu då?
Vi ska någonstans i alla fall.
Ja, visst. Ja, där ska vi gå. อ่ะ ลูกฉันตื่นเต้นกับรถไฟ โอ้ <laughs> ไหนคนละ kolla ute.
สถานีต่อไป เศรษฐบุตรบำเพ็ญ Next
งาน Det kan jag hålla den.
Hejdå.
Hej då! Åh. <laughs>
Ta två samma.
Ja, stora. โอเค วิวีอันนั้นมันคนละใส่บ่
ใส่เดียวกัน เออ
<laughs> คนหลายค่ะ อะไรคะอะไรคะอะไรคะยำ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 เออได้ไปเก็บมะนาวเองเห็นไหม เดี๋ยวก็เก็บพริกไปตำส้มตำมะละกอมะนาว
ตำ
เออ ดึงเลย
มะนาว
มะนาวเนี่ย มะนาวจังเป็นสาวแล้ว โอ้ ตกซะ
เด็กน้อยใหญ่เนี่ย
เด็กเถ่าเนี่ยบอเอามา ดิ่งดึงอะเด้งดึงอะเด้งดึง
มีวัน
ไปชะดือปลาดุก
ลูกน้องสาวใครก็บอกว่าเป็นลูกหนู
Gaga, gaga, gaga.
เอาปลาแสบอ่ะเออ
Ska vi gå igenom tunneln där?
Jo, andra tunnel, andra sidan. คะ
Eller?
อยู่ ไปย่างลูก ย่างไปแล้วก็ย่างกลับบ่เวียน พาเขาไปซื้อ เวียน
เอา20 บาท
เวียน เอาอะไรคะ นี่บ่เคยผ่านดอกคันย่างผ่านนี่เสียเงิน เสียเงินกูนี่ ไปดูเลยลูก Gå och kolla. Gå in och titta. อุ่นไปแล้ว เขาชอบสีม่วง You like สีม่วงเหรอ ใช่ไหม
อ๋อซีปูถาหนึ่ง
โอ้ว้า
สำเนียงออกคล้ายๆอ่ะ
แถวตุ๊กตุ๊กเป็นไงคะ พัด Vi ska gå shopping sen. ทำไปเลยลูกขอบคุณค่ะ จ้า เดี๋ยวค่อยไปตัดต่อ เออ เสร็จยัง โอเค Nu får du äta. ไออูดไออูดไม่เห็นอย่างอยู่นี่ วิวิ ดี ดี ดีดี ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ จะเป็นอย่างนู้นเนี่ย ตกใจจะของบ่ ตกใจจะของให้ยัง เงียบสงบเลยตรงเนี้ย สวยเนาะตัวเบ้อเร่อเลยเห็นดัก เห็นดัก
เห็นดักใครอ่ะ
เห็นดักไดโนเสาร์ เออเออเอาวิวีไปทำอะไรตรงนั้น วิวี วิวีกับป้าโบดอ่ะ เออ แล้วบางคนละคนก็หนาโบดแท้สัว รำคาญพ่อกับแม่ อุ้ย ลูกแม่
ยิ้มยิ้มหยังยิ้มหยังยิ้ม พ่อไปถึงยังนี่ พ่อไปถึงยัง
จักเล่นยังกัน ยัง
เหี่ยวเหี่ยว
พ่อกับแม่ไปทำอะไรตรงนั้นมาสั่นเหมยมา มันพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ไปทำอะไรตรงนั้น
พับไม้
<laughs> หมาติ หมา โขง
อานิสงส์จากการทำบุญนี้ จะช่วยส่งเสริมปัญญา
นั่งลงสิลูก
ส่งผลดี ทั้งในชาติ
ไปอยู่ได้คันดูกูได้ ฟัน โอเคไป ไป ไทเกอร์ นี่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  นี่ โอ้ยสวยจังเลย ไปแล้ว อืม ไหม ฉันจะกินเธอ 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 ฉันหิว ฉันหิว เดินงงในดงเสือ เจ้านะนุชฉันจะกินเธอ จะออก จะออกเลียปากรวบลาบรวบลาบเว้ย อืม Waterfall สมบูรณ์ อิ่มแล้วติ ลิงกับงูขึ้นไปแล้วค่ะ <laughs> ลิงกับงูเขียวขึ้นไปแล้วค่ะ บ่ใหญ่ ขึ้นไปยัง <laughs> มืดอึกคือเลย มืดอึกคือเลยพี่พี่ เดี๋ยวแป๊บนึง Say hi again. Say hi again. Hello. โอ้โห <laughs> โอเคฟีนฟีน ฟีน เขาพามากินบรรยากาศลูกกูกินอะไรคะ
ของเล่น
กินของเล่นเจ้า
แบบไหนคะแบบไหน
ตกนะ What? โอ้ยเจ้าก็จะไปยากอำหยัดมันไรเถอะ ไปงาน Du får stå kvar. โอเค <laughs> ไม่ต้องเต้นค่ะ คุณไม่ต้องเต้นค่ะ เอาไปให้ป้าอังดูนะ
Den där draken funnits på riktigt.
นอนให้ไต่ ผู้ชม มึงนอนหรือมึงตาย อืม อืม บาโท งั้นมันขึ้นมานอน งั้นผมเว้นกับบ่ตื่น จี <laughs> ผมมึงหรือมึงหลด <laughs>
อันย้อมให้เขาเหยียบเด้อก็ได้
อ้าว <laughs> อ้าว ของลง ของลง
Ser du vilken färg? Svedjefärg. Gillar du det? Varsågod.